เอาละและตอนนี้ครับ challenge ที่ 2 พร้อมแล้ว รอบนี้ฟังให้ดีครับทั้งสองทีมครับเล่นแข่งกันทั้งหมด 4 รอบด้วยกัน โดยทั้งสองทีมต้องส่งตัวแทนมารอบละ 1 คนครับ
ครับในแต่ละรอบนะครับถ้าหัวเราะหักครั้งละ5คะแนนครับ
5 คะแนนเลยนะเอาแล้วคุณหนุ่งชาชาคือไปไหนแล้ว
บะหมี่คน10 ล้อเลี้ยวซ้ายพุ่งเข้าชนร้านบะหมี่แล้วต้องไปเคลียร์ค่ะ
เราต้องไปเคลียร์
ใช่แล้วค่ะ
เราต้องไปดูงั้นพี่กี้อยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะ
กาแฟเขาเห็นหัวหมูของหนูแล้ว
โอเคผมกับน้องเจมีไนน์เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่าในรอบนี้จะเล่นยังไงอ่ะน้องเจมีไนน์ครับนั่งเลย
ครับ ได้เลยครับ
ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ
ครับครับ
โอเค อะไรอ่ะ
มีโชว์เหรออะไรอ่ะ มองตากันค่ะมองตากันด้วยนะ
เขาต้องมองหน้ากันใช่ไหม
คุณต้องมองหน้าผมนะคุณปิงปอง
อย่ามองฟัน
ใช่อย่ามองฟัน
พี่ซีนี่รับไหมเนี่ย
ฉันมองเต็มๆอ่ะ
โอ้โหนี่การคนอวดผีไปเนี่ยทำไมเงียบขนาดนี้ คุณห้ามขำด้วยเหรอคุณห้ามขำเหรอคุณขำผมได้คุณไม่โดนหักคะแนนคุณซี ขำมาเถอะ
น้องเจมีไนน์ครับ พี่อยากได้องค์นี้มากเลย
ไม่ใช่พระ อันนี้ฟัน
แล้วนี่คุณเป็นใครครับเนี่ย
พลังบุญครับผม
อ๋อเป็นพลังบุญ
วันนี้ผมจะมามอบบุญกุศลกับทุกท่านครับ
ยังไงแล้วอันนี้เอาอะไรมาเนี่ย
ตรวจวัดคลื่นพลังครับ
ใช่เหรอได้เหรอ
ได้ครับ
อันนี้เนี่ยนะ
ถูกต้องครับ
มันคืออะไรผมดูได้ไหม
ไม่ได้จับไม่ได้
อ๋อผมแตะไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ครับถ้าคนจะจับต้องเช็คก่อนว่าคุณสามารถเช็คได้หรือเปล่า
เล่นเหมือนมากดูบ่อยแน่นอน
อนุญาตหรือเปล่า
คุณทำยังไง
เล่นเหมือนเลย
นี่ทำยังไงฮะอาจารย์
ก็คือเราก็ต้องถามก่อนว่าพระองค์ท่านอนุญาตให้คุณซีจับหรือไม่
โอ้ท่าน
เงียบก็คือไม่ได้ละ
เอ้า
เอ้า
ผมขอจับได้ไหมผมขอจับได้ไหม
แล้วถ้าเจมีไนน์อ่ะ
พระองค์ท่านนะยัง
นี่ครับอันนี้จับได้ครับ
คือดาทำมีคืนเนี่ยเขาอะ
อันนี้มีเดินหน้าแล้วมีถอยหลังกลับไหม ดึงถอยหลังกลับเลยได้ไหม
ทำไม
คนดูรู้มากถอยเลยถอยเลย
เอาสิหนึ่ง
คนดูรู้เยอะ
อาจารย์อย่าพึ่งสิ
อาจารย์เริ่มท้อแล้วนะ
เจมิโอ้พอมาตั้งแต่แรกแล้วนี่เจมีไนน์ก็นี่เจมีไนน์ครับอาจารย์
ครับ
พระองค์ท่านอนุญาตให้เจมีไนน์จับหรือไม่ ได้
ได้ครับโอเค
ใช่
เดี๋ยว
แล้วผมจับแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
พระองค์ท่านทำยังไงตอบยังไงเมื่อกี้
ได้
แค่นี้เนี่ยนะ
ถูกต้องถ้ามีคลื่นน่ะมันจะมีเสียง
โอ้ยอาจารย์นี่ก็ทำได้
เฮ้ยถอยหลังเลยถอยหลังเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อาจารย์เก่งมาก
ไปทางโน้นทางโน้น
จะไม่ลงรถนั่งอยู่นี่แหละ
เสียใจเหมือนกันนะคิดว่าจะออกมาแล้วแบบเชื่อมจิตเชื่อมใจอะไรโทษ
ใช่
ประมาณนี้ห้ามขำนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวสรุปแล้วเอาต้อนรับนะครับน้องนายคอมเมดี้
ได้ฮะ
สวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
คุณน่ะมาทำหน้าที่อะไร
ไม่รู้เขาให้มาทำอะไรเนี่ย
งั้นมาเป็นผู้ช่วยนะ
ได้เลย
โอเคงั้นลงมาข้างใน
มาเลย
โอเคฮะ
มีลงมาด้วยเหรอ
ครับผม
ให้ลงมาด้วยเหรออ๋อ
กติกาในรอบนี้เมื่อกี้ผมกับน้องเจมีไนน์บอกแล้วว่าทั้งสองทีมครับต้องส่งตัวแทนมาทีมละ1คนด้วยกันมีอุปกรณ์อะไรออกมาคุณต้องปฏิบัติตามนั้นแต่สิ่งสำคัญคือห้ามขำ โอเครอบนี้นะครับ
ครับผม
หน้าที่ของคุณคือ
เป็นยังไงครับคุณซี
จะต้องโอ้ย
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
มันจังหวะมันเสียรู้ไหมเนี่ย
อย่าซ้อนกัน
โอเครอบนี้ครับทั้งสองคนคุณเป็นคนร้องเพลงได้ไหม
พอได้ครับ
คุณเป็นคนร้องเพลงได้อยู่แล้วเป็นศิลปิน
พอได้ครับ
คุณจะต้องร้องเพลงนะครับตามอุปกรณ์ที่ทีมงานนั้นส่งมาให้นะครับไม่อยู่ที่ใครคนนั้นร้องผลัดกันร้องเพลงนะครับเพลงนี้ชื่อว่า
อุ้ย
วัดประหละมาเอาอุปกรณ์ครับ ท่อนฮุกครับท่อนฮุก พร้อมแล้ว เชิญครับ เธอเท่าไร เสียงไม่มาเลยนะมาแต่เหงือก เหงือกแห้งเลย เป็นไงอาจารย์
แห้งไหมแห้งไหม
อาจารย์เป็นไง
เหมือนกินขนมโก๋เข้าไป
อะไรนะอะไรนะ
กินขนมโก
เจมีไนน์อยากลองเหรอ
เจมีไนน์เหรอเจมีไนน์อยากลอง
เอาเลย
เจมีไนน์เจมีไนน์ลองดูฮะ
เขารักเธอเท่าไหร่ฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ก็ได้เราอยู่มา
น้ำลาย
โอ้แป๊บนึงนะ ขนาดโดนเป่าเนี่ยยังหล่อเลยแต่ว่าเมื่อกี้น้ำลาย <laughs> ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบ ไปเลยเข้าไปข้างในแล้วฮะ เปลี่ยนตัวครับอ้าวเชิญมา อ่ะโอเคพร้อมไหม
พร้อมแล้วครับ
พร้อมนะพร้อมแล้วเชิญครับ
ร่างทรงสุนทรภู่
สวัสดีค่ะเรียกบอกว่าไอ้จ๋า สักลาเปียกสักลาเป็นลูสักลาดำสักลาทางเก่าอยู่ เย้สักลาเปียกสักลาเป็นลูสักลาดำ สักลาอุจาอยู่มันแล้วมันแล้วจะทำยังไงดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะพี่หนุ่งหนิงมาทำไม นางเห็นแล้วเป็นก้อนๆคุ้นๆและกล้ามเนื้อ น่องดำๆน้ำตาลในก้อนเนี้ย เงยหน้ามา พี่สาว พี่หนุ่งหนิงมาทำไมเราไม่บอกใครเลย
แย่แล้ว
เดี๋ยวรองเท้าอ่ะเปิดเลยอ่ะ
รองเท้าพังอ่ะ รองเท้าพังอ่ะ เต้นจนรองเท้าพังอ่ะ เราต้องลงทุนขนาดไหนอ่ะ
แล้วก็จักรแลเป็นรูคืออะไรไม่รู้
ชีวิตมันเศร้าอ่ะ ชีวิตมันเศร้ามากเลยอ่ะ
มันเศร้ามากอย่าทำอย่างนี้เลย
ไม่เป็นไรนะ
แป๊บนึงนะ ครู
อุ้ยเขารู้ด้วยอะว่าเราเป็นครูอะรู้เขาก็รู้ด้วยเหรอรู้ทำไมรู้อะ
รู้ที่ก็ตามใน TikTok อะครู
เพลงอะไรอะเพลงอะไรอะ
เอาไหมล่ะครูเอาตรงนี้ไหม
มาเลยมาเลยมาเอางี้เลยนะเอางี้เลยนะ เอางี้นะเราซ้ายนะ ไปซ้ายก่อนนะ peel banana peel peel
banana เดี๋ยวร้องให้เดี๋ยวร้อง
ทุกคนต้องทำด้วยนะ
โอเค
พร้อม
1 2 3ไป Peel banana peel peel banana peel peel banana 1 2 3 go banana go go banana go go banana เอาอีกเอาอีกไป shake banana ดีมากดีมาก ไปอีกอย่ายอมอย่ายอม เหนื่อยไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงครูเหนื่อยไหม พร้อมแล้วเริ่มครับ
หลอกวะหันไปทางอื่นแล้วอ่ะ
ถ้าผมมาเล่นเองผมว่าผมทำไม่ได้เพราะว่า ผมว่าเป็นคนเส้นตื้นใช่ไหมแล้วคือระหว่างที่ผมเป็นพิธีกรอยู่เนี่ยผมก็พยายามที่จะกั้นขำแต่ว่าก็ทำไม่ได้จริงๆเพราะว่าผมหลุดไปตั้งแต่ตอนที่ เรียกว่าอะไรพี่นายมาตอนที่มาเต้น เรียกว่าอะไรนะเต้นเมลอนตอนนั้นก็หลุดตั้งแต่ตรงนั้นมาเลยครับ
โอเค โอเคเอาพวกจบ ขนาดตอนนี้ก็แก้ผ้าเล่นแล้วล่ะ
มันเป็นยังไงมันเป็นไงลูก
โอเคจบไปยอมจบ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
จะลาออกจากวงการตลก
ไม่ต้องไป ทำไมออกมาเล่นแล้วรู้สึกไม่ขำเหรอ
มันมีตัวขำอยู่มันมีตัวขำอยู่
มันมีตัวขำเอาไปจี้ดิ
มีตัวขำอยู่
ก็ไปจี้ดิ
โดนเตะโดนเตะ
ไปจี้ไป
เต้นแข่งเลย
หักคะแนนไม่ได้กลับบ้าน
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณพี่นายครับ โอเคไป challenge ต่อไปเลย
โหเซ็งอ่ะวันนี้ขำน้องเจมีไนน์กรามค้างเลยอ่ะแล้วจะแพ้ไหมเนี่ย
โอ้โหไม่เป็นไรพี่ผมมีเนสกาแฟมาปลอบใจครับ นี่ครับ
ว้าว กาแฟหอมอร่อยผสมผสานลงตัวสุดๆเลยอ่ะ
นี่แหละความลงตัวที่ perfect mix ครับ พร้อมเล่นเกมต่อไปยังครับ
พร้อมมาก